ค่ะหลังจากพักฟังเพลงเพลินๆกันแล้วนะคะก็กลับมาสู่ช่วงสาระที่เราอยากจะนำเสนอมาในวันนี้ค่ะ กีฬาชนไก่เริ่มมาแต่สมัยไหนและมาเล่นเป็นการพนันได้อย่างไร การชนไก่เป็นกีฬาที่มนุษย์คิดขึ้นโดยใช้สัตว์เป็นตัวแทนของตนในการแข่งขันต่อสู้ จนเป็นที่นิยมกันทั่วไปและก็เหมือนกีฬาประเภทอื่นๆที่บางครั้งก็มีเรื่องของการเดิมพัน การพนันเข้ามาเกี่ยวข้องมีการสันนิษฐานว่าคนไทยรู้จักการชนไก่มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งคงอ้างอิงจากเรื่องเล่าไก่ชนของสมเด็จพระนเรศวร ที่ว่าเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนเรศวร ทรงเป็นตัวประกันอยู่ที่กรุงหงสาวดีเคยชนไก่ชนะพระมหาอุปราช จนเกิดการปะทะคารมระหว่างทั้งสองพระองค์ขึ้น สมเด็จพระมหาอุปราชตรัสว่า ไก่เฉลยตัวนี้เก่งจริงเนาะ สมเด็จพระนเรศวรก็ตรัสตอบว่าไก่เฉลยตัวนี้ อย่าว่าแต่จะตีกันอย่างกีฬาในวังเหมือนวันนี้เลย ตีพนันบ้านเมืองก็ยังได้ พอฟังอย่างนั้น จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ฟังเพลงสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไป พักสักครู่ค่ะ